ปล่อยอาการปวดอาการเบลอของเราไว้นาน ปวดไปหมดทั้งตัวโดยเฉพาะแขนรู้สึกชามาก สมองเบลอไม่ค่อย fresh คิดงานไม่ค่อยออก แชมป์ครับ เป็นช่างภาพ ถามว่ามีปัญหาสุขภาพบ้างไหม เยอะเลยครับ ปัญหาสุขภาพภายในก็มี ภายนอกก็เยอะเลยครับ หลักๆปัญหาก็มาจากการทำงานล้วนๆเลยครับ ความที่เป็นช่างภาพแบกกล้องถือกล้องทั้งวันเลยครับ ไหนจะขาตั้งกล้องอีก ถ้ามีงานในสตูดิโอก็เบาลงหน่อย แต่บางงานก็ต้องถ่ายนอกสถานที่ วันนั้นถึงกับเดี้ยงเลยครับ ปวดทั้งแขนขาคอบ่าไหล่ ก็ลุยทั้งคืนจนถึงเช้าก็มีครับ เป็นแบบนี้บ่อยเข้า ก็มีอาการเบลอๆมึนๆสมองตื้อๆครับ เราปล่อยอาการปวดอาการเบลอของเราไว้นาน จนมีอยู่ครั้งนึงตื่นขึ้นมาก็ลุกไม่ขึ้นเลยครับ ปวดไปหมดทั้งตัวโดยเฉพาะแขนเนี่ยรู้สึกชามาก เกือบถึงขั้นต้อง cancel งานเลย คิดว่าปล่อยอาการอย่างนี้ไว้ไม่ได้การแล้ว ก็เลยรีบหันมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง ก็หลังทำกายภาพนะครับ ก็รู้สึกว่าแต่ละจุดที่เราปวดเมื่อยอ่ะมันก็คลายขึ้นได้ระดับหนึ่งเลย มันแทบจะหายไปหมดเลยครับ ยิ่งโดยเฉพาะจุดช่วงไหล่ที่เราแบกกล้องเนี่ยครับ จากที่ปกติเราเลิกงานเราวางของอ่ะมันจะปวดจนรู้สึกได้ชัดเลย แต่ก็กลายเป็นว่าแทบจะไม่รู้สึกแล้ว คุณหมอสอนวิธีให้เราช่วยคลายด้วยตัวเองได้ในแต่ละครั้งอ่ะสามารถช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ ก็จากที่เคยเจ็บมากๆครับ ตอนนี้ก็เบาลงขึ้นเยอะเลยครับ ส่วนหลังจากดริปวิตามินเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับ เรา fresh ขึ้นมาก เราสมองเราเหมือนแบบพร้อมทำงานตลอดเวลา บวกกับยิ่งตอนตื่นนอนครับที่เราแบบลุกขึ้นมาแล้วลุกจากเตียงยาก เราตื่นมาปุ๊บสมองเราปลอดโปร่งเราก็ลุกไปทำนู่นทำนี้ได้ปกติเลย มันดีมากจริงๆครับ ร่างกายเราดีขึ้นเราไม่ได้ปวดเหมือนเมื่อก่อน เราแบบร่างกายมันกระฉับกระเฉงขึ้น มันคือการได้พักจริงๆครับ เราสนุกกับการทำงานมากขึ้น เราอยากออกไปทำงานตลอดตลอดเลยอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าสุดท้ายเงินแล้วก็งานหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่หากสุขภาพมันเสียไปแล้วมันยากที่จะเอาคืนมาครับหันไปดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอกไปพร้อมๆกันดีกว่าครับที่ LUNA LIFE by The Luna Clinic ครับ